พูดถึงการแต่งงานหน่อยค่ะที่ออกมาแล้ว
แล้วหนึ่งนาทีนะ
โอ้ ถูกใจมากๆเลยครับผมจริงๆกว่าจะออกมาเป็นการ์ดใบนั้นก็เราก็ตัดสินใจอยู่นานแล้วก็ช่วยกันคิดเหมือนกันก็ไปคุยปรึกษากับทางร้านนะเนาะครับผมเขาก็ได้ทำออกมาได้แบบโดนใจมากๆถูกใจจริงๆ
มัน
ก่อน
อืม
มันมีหลาย choice ไหมครับพี่หมากก่อนหน้านี้แบบ
ก่อนหน้านี้เรายังไม่เคยเรายังก็เขาเรียกว่ายังไม่เห็นภาพแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาใส่ในนั้นดีแล้วพอไปคุยกับที่ร้านนะครับ ก็ภาพมันก็ชัดขึ้นแล้วสุดท้ายมันก็จบมาในรูปแบบนั้นมีความเป็นเรามากๆเราก็ช่วยกันเลือกโลโก้คิดโลโก้เลือกสีเลือกอะไรอย่างนั้นนะครับ
ความพิเศษหรือไฮไลท์ของตัวการ์ดอะค่ะมันอยู่ตรงไหนหรือมีความหมายอะไรยังไง
มีความหมายอะไรก็จริงๆในการ์ดอย่างที่ทุกคนเห็นก็นั่นก็คือสถานที่ที่เราจะไปจัดงานแต่งงานนะครับผมก็บรรยากาศมันจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ตัวโลโก้นี่ก็พิเศษนิดนึงที่มันเป็นตัว M กับตัว K ซึ่งถ้าใคร เคยติดตามผลงานของผมอะไรเงี้ยผมเป็นคนวาดเอง
อืม
แล้วก็อันเนี้ยทำให้มันดูมีทางการขึ้นทำให้มันดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นโตขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นสัญลักษณ์ของเราสองคน
อืม
ที่คิดกันเองใช่
อืมอันนี้มีแบบ อันไหนของคิมออกแบบอันตรงไหนของหมากออกแบบยังไง
นอกนั้นก็น้องก็จะใส่ detail ว่าแบบเป็นลายดอกไม้ peony อะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นลายปั๊มอะเนาะแล้วก็เป็นสถานที่เวลาจัดงานเป็นชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็เป็นรูปเราสองคนที่แบบสเก็ตขึ้นมา
อืม
ในชุดวันนั้นเลย
ทำไมเป็นรูปนั้นคะ
อันนี้ถามน้อง
ตัวรูป
<laughs> ถามไปถามน้องดีกว่า
ตัวรูปนี้ก็คือเป็นในส่วนของคิมเลยใช่ไหมครับพี่หมาก
ใช่ครับเขาก็เป็นคนดีไซน์แล้วก็น่าจะเป็นรูปนี้ที่เหมาะสมที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
พอเห็นแล้วก็คือ
โอ้ยดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นขึ้นไปอีกเพราะว่ามันก็เอาจริงๆมันอีกแค่ไม่กี่เดือนเอง
จะเริ่มทยอยแจกเมื่อไหร่คะ
เนี่ยทยอยเลยครับก็คนแรกก็ได้รับไปแล้วก็แจกให้เพื่อนสนิทไปแล้วบ้างแล้วก็เดี๋ยว
คนแรกคือใคร
คนแรกคือเพื่อนน้องคิมครับเพื่อนน้องคิม
อ๋อ
อีกคนเมื่อวานก็ไปให้คุณณเดชน์มาแล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่ก็เจอกันแล้วแล้วก็ตื่นเต้นกันหมดแล้วครับ
อย่างการเซ็นนี่กี่ใบครับพี่หมากครับ
เซตนี้เหรอ
มันจะเหมือนกับงานที่ไทยที่กรุงเทพไหม
ก็ ไม่เหมือนครับก็การ์ดเดี๋ยว
อ๋อ
ที่งานที่ไทยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวรอดูแล้วกันก็เดี๋ยวออกแบบใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม
สรุปเซ็นนี่กี่ใบฮะ
เซตนี้กี่ใบ ก็เซตนี้จะแจกสำหรับเพื่อนที่ได้ไปจริงๆแล้วก็ครอบครัว
ประมาณ 70
แค่นั้นประมาณ60ครับผม
ก็ถือว่ามันเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นพอการ์ดแต่งงานมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เห็นความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน
อืมอันนี้เตรียมบินวันไหนนะคะที่จะไปดู
<laughs> ครับ เตรียมบินวันไหนก็ปลายเดือนนี้แหละครับที่เตรียมจะไป ธุระเรื่องงานแต่งเนี่ยใช่ปลายเดือนครับน้องก็ไปทำงานด้วยมันเราก็เลยแบบบินตามไปเพื่อที่ไปนี่แหละธุระเรื่องนี้
อย่างงานที่โน่นฝากใครเตรียมงานอะไรไว้ไหมครับพี่หมากครับ
ไม่มีเลยครับคุยเองหมดน้องคิมก็คุยกับทาง wedding planner ของที่นู่นเอง
อืม
ใช่แล้วก็เตรียมอะไรกันเองอาหารอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องไปดูเองหมดใช่
อืมอย่างตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วทางโน้นนะครับพี่
ก็อย่างที่ประมาณก็ 80 แล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆตามครับผมตาม
อืม
อีก 20%นี่เหลืออะไรคะพี่หมากหรือว่าเหลือเราสองคนที่จะไป
นั้น นี่แหละก็เหลือที่จะไปดูสถานที่ไปดูอาหารไปดูหน้างานแล้วก็ เรื่องสิ่งของต่างๆที่ต้องใช้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เรื่องแบบเรื่องคอนเซปต์ต่างๆก็คือมัน100%แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่น่าชัดเจนมากๆชัดเจนมาก
ทุกอย่างเป็นเหมือนที่เราคิดเอาไว้ทุกอย่าง
ๆใช่เป็นเหมือนแล้วก็ยิ่งกว่าอีกเพราะว่ามันก็จะมี option เขาก็จะมี option ให้มาเลือกอย่างเงี้ย พอมี option ปุ๊บเราก็จะยิ่งเห็นว่าเอ้ยแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเอาแบบนี้มันก็ยิ่งกว่าที่เราแบบคิดไว้ ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ